บอกเลยว่าอย่างสวยอะคันนี้ นี่วันนี้พามาชม ADV สามห้าศูนย์นะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปีเลยเดือนธันวาเลยทีเดียวเชียวนะสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะครับเป็นไงแต่งทัวริ่งด้วย เสียงเสียงผมจะหายหายนิดนึงนะช่วงนี้มันเป็นหวัดนะครับ ก็ จะได้ยินเสียงซุดๆอยู่ตลอดเวลานะน้ำมูกไหลอ่ะมาชมกันอย่างไวคันนี้ไม่น้อย รถมือเดียวนะครับอ่ะอันดับแรกเลยมามาชมชิวหน้าแต่งเป็นชิวแต่งทรงเดิม ตอนแรกผมดูแล้วว่าแบบเอ้ยไอ้ทรงใหญ่ๆอ่ะโอ้โหขึ้นโคตรสูงอ่ะคือ ไม่จำเป็นอันนี้มันปรับได้เห็นไหมอ่าอยากจะแบบกระชับกระชับก็นี่อยากบังลมก็นี่ แค่นี้ก็พอแล้วนะชิวอย่างหนาเลยนะครับโอ้โหสี่มิลได้ อย่างหนาเลยนะอย่างดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นแฮนด์ flat bar ก็กว้างขับง่ายนะครับมีมือเบรกมือคลัตช์แต่ง ปรับระดับได้พับได้ด้วยนะนี่แล้วก็มีการแฮนด์มาก็ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับอ่ะ ไล่ลงมา เฮ้ยมือคลัตช์ไม่ใช่เลยมือเบรกซ้ายขวาเออชินกับรถพวกรถสปอร์ตรถ naked อ่ะตัวนี้ก็จะมีโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กเลยเป็น crash bar ครึ่งคันเลยทีเดียวเชียวนะอ๋อข้างล่างก็คือร้อยมาถึงข้างล่างเลยนะครับเพื่อความแข็งแกร่งนะครับอ่าโช้คเป็น upside down พร้อมกับกันล้มล้อหน้าให้ด้วยนะฮะ ยาง Metzeler ติดรถเลยนะ เนียนๆเลยนะครับดอกยางหนาๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวใบให้เลย วิ่ง ไม่กี่พันเออไม่กี่พันนิดเดียวแล้วก็มีพื้นปู พื้นปูเท้าของฟาเกียอ่าฟากี้ฟากี้ เราถนัดฟากี้อ่ะนี่ห้องเครื่องเมื่อกี้เห็นแล้วโอ้โหน็อตแม่งเงาเงานะครับ mark เป็น mark จุดเป็นจุดนะ ร่องรอยนะครับน้อยมากท่อเท่ ดู รอยขวนขวนเบาๆนิดหน่อยนะโช้คก็เป็นโชว่ามาแล้วนะครับยางหน้าหลังลายเดียวกันเป๊ะเลยแล้วก็มีกันโคลนตัวในมาให้ด้วยอ่านี่โอ้โหเป็นไง ตัวการันตีความใหม่นี่บาร์โค้ด ยังอยู่เลยแล้วก็ตัวเยื้องโช้คหลังนะครับตัวนี้พลาดไม่ได้เลยโช้คมันสูงมากเลยนะเอาจริงๆ ตัวนี้จริงๆโช้คไม่ต้องตั้งอยู่บนนี้มันจะทำให้ตูดสูงเลย มันจะขึ้นอะไรยากนี่ใส่ตัวเยื้องโช้คหลังมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกล่องหลังพร้อม rack แน่ กล่องหลังพร้อม rack มาตรงรุ่นเลย นะยึดน็อตตัวเบลเลอร์เลยนะ ตัวนี้มีร่องรอยนิดเดียว ขูดขูดขีดนะไม่ซีเรียสชิ้นหนึ่งมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกพันหนึ่งพันกว่าบาทนะ แต่ว่านี่คือเดิมติดรถอ่าให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะเป็นไงซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ร่องรอย น้อยมากๆนะ อ่าอ่ะ ดูกันนิด เรียบเรียบเนียนๆนะสมไม้สมไม้เดี๋ยวพามาดูไม้กันดีกว่าอ่ะ อ่าไม่ใช่แน่นอนใครก่อเราไม่ก่อ สามพันใครเปิดไปสูงวะ สามพันสองร้อยหกสิบสองกิโลเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเนียนๆปลายปียี่สิบสามนะครับเดือนธันวาคมเลยทีเดียวนะ ไม่สามพันกว่าอ่ะ โปรโมชั่น เฮ้ยลืมพูดโปรโมชั่นตอนเปิดตัวว่ะ โปรโมชั่นคันนี้ออกรถต่ำสุดได้ศูนย์บาทเลยทีเดียวนะครับไฟแนนซ์ของตะวันออกลิสซิ่งอ่า แต่ เราแนะนำ ห้าพัน กำลังดี ออกรถ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทจะได้ไม่มีปัญหาเวลามัดจำด้วยมัดจำ ห้าพัน นะจะได้แบบเอ้ยศูนย์บาทเดี๋ยวมัดจำทำไมอะไรเงี้ยนะ ออกรถ ห้าพัน ดีกว่าอ่ะผ่อนอยู่ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทสี่ปีจบหรือ สี่พันสามร้อย กว่าบาทห้าปีจบนั่นเองนะครับราคาเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะอ่า เสียดายไม่น่าขึ้นปียี่สิบสี่มาเลย ถ้ายังไม่ขึ้นปียี่สิบสี่นะเราก็จะโม้ได้หน่อยนะแต่นี่มันเอ้ยไม่ใช่ปียี่สิบห้า แต่กล้องไม่ทักเลยอ่ะนี่ปียี่สิบห้านะครับคือปลายปียี่สิบสามธันวาใช่ไหม กับ ปลายปียี่อะไรนะปลายปียี่สิบสี่เพิ่งเพิ่งปีเดียวเอง อันนี้ปีกันนิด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 นะโอเค รับแรกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้าโหเหนื่อยเหนื่อยจริงนะเนี่ยเจ็บคอ ศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้าห้าห้าหกสี่พบกันใหม่คลิปหน้า